สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนด้วยแล้วกันครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปถ่ายกันนอกรอบนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับไม่ได้มีแค่มาร้องเพลงนะครับวันนี้ ผมขออนุญาตมา ให้ความรู้นะครับเรื่องการ ศึกษาต่อด้วยนะครับ วันนี้น้องๆนักเรียนนี่อยู่ชั้นม.ไหนครับ <laughs> ปี 4 <laughs> นะครับวันนี้ก็ จะมาพูดเรื่องการเรียนต่อสำหรับน้องๆชั้นม.6 นะครับหรือว่าม.4 ม.5 ม.6 วันนี้ที่มาร่วมกิจกรรมนะ เดี๋ยวถ่ายรูปได้ถ่ายนอกรอบแน่นอนนะครับถ่ายแน่นอนครับ อันนี้อยู่ม.ไหนครับเนี่ยม.ไหนครับม.1 ม.5 แล้วโอเคครับ มีที่เรียนหรือยังครับ ยังโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักนะครับกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับวิทยาเขต สุรินทร์นะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ ขอแนะนำตัวอีกครั้งนะครับผมนายอภิวัฒน์ บุญเนกนะครับหรือว่าครูเต้ยนะครับ วันนี้ก็เป็นเกียรติมากครับผมที่ ได้มาเป็นส่วนหนึ่งใน วันและก็กิจกรรมสำคัญอย่างนี้นะครับ แล้ววันนี้ มีใครที่รู้สึกว่าตัวเอง มองที่จะไปเรียนต่อหรือว่ามองคณะมองสาขามองวิชาที่เราจะไปเรียนต่อหรือยังครับผม น้องๆครับมีใครมองไว้หรือยังฮะ หรือว่ามีความคิดไว้แล้วว่า เราจะไปเรียนต่อที่ไหนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยผม อยากขอ แนะนำนะสำหรับน้องๆนะครับที่กำลังจะจบม.6 นะครับ อยากให้เรา ดูตัวเองก่อนนะครับว่าเราชอบอะไรนะครับ อย่า แบบไปตามเพื่อนอย่างนี้นะครับเพราะผมเจอมาหลายคนแล้วเพื่อนไปเรียนที่นี่อย่าไปเรียนด้วยเพื่อนไปเรียนคณะนี้อย่าไปเรียนด้วยทั้งที่เราแบบอาจจะไม่ได้ชอบแต่ว่าเราอยากไปกับเพื่อนหรือว่าเป็นสาขาวิชาที่เราไม่ถนัดนะครับ ดังนั้นก็ขอแนะนำก่อน เริ่มจากตัวเราก่อนนะว่าเราชอบอะไรนะครับ พอเราชอบแล้วเราจะทำสิ่งนั้น มันดีนะครับยกตัวอย่างผมนะครับตอนเด็กๆเลย ผมชอบดนตรีนะครับ และผมก็ชอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ตอนผมจบม.6 ผมไปสอบ ไอ้คณะครุศาสตร์ สาขาคณิตศาสตร์นะครับแต่เผอิญว่าผมสอบไม่ติดนะครับเพราะว่าไม่เก่งนะครับก็เลย แอดมิชชั่นทุกวันนี้ยังมีไหมครับแอดมิชชั่น มีไหมครับ อ๋อครับผมนะครับใน ยุคผมนะครับแก่นิดนึงครับมีแอดมิชชั่นนะครับตอนนั้นก็ส่งคะแนนแอดไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับก็เลยติดนะครับคณะครุศาสตร์สาขาดนตรีศึกษานะครับ ก็เลย ได้เรียนครูดนตรีนะครับทั้งที่ตอนแรกอันดับหนึ่งเลยที่ตั้งใจไว้คือครูคณิตศาสตร์นะครับแต่ว่ามันไม่ได้นะครับมันเหมือน ชะตาชีวิตเรามันกำหนดว่าเราต้องมาสายดนตรีนะครับแต่ว่าเราก็ชอบนะครับไม่ใช่ไม่ชอบนะครับ ก็เลยเรียนมานะพอเรียนแล้ว เรามีความชอบเรามีความรักในสิ่งนี้นะครับมันก็ไม่ยากเลยนะครับไม่ยากที่จะ เรียนนะครับไม่ใช่ว่าเรียนไปแล้ว ติด I ติด F ติดอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันสิ่งที่เราชอบนะครับแต่ว่าเมื่อไรที่เรา ไปเรียนในสิ่งที่เราไม่ชอบ หรือว่าไปเรียนตามเพื่อนเราก็จะทำสิ่งนั้นไม่ดีนะครับบางคนก็อาจจะแบบ retire กลับมาเรียนใหม่อย่างนี้ครับมันก็เสียเวลาของชีวิตไปนะครับดังนั้นก็ฝากน้องๆนะครับทุกคนนะครับ ให้ เอาความชอบตัวเองก่อนนะครับความชอบความถนัดนะครับ ไม่ต้องเอาตามเพื่อนหรือว่าต้องเอามหาวิทยาลัยที่เป็นลำดับหนึ่งของประเทศมหาวิทยาลัยลำดับต้นๆของประเทศอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องเอาตามค่านิยมนะครับเอาตามความชอบดีกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเราเรียนสิ่งที่ชอบเราจบมาเราก็จะมีงานทำที่ ตามสายงานที่เราถนัดนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับ ผมก็เคยได้ยินนะครับเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆจนถึงปัจจุบันก็เคยได้ยินนะครับเพราะว่ามีหลายสาขามากนะครับมีน่าจะทั่วประเทศนะครับน่าจะเกือบทุกจังหวัดนะครับอย่างที่ขอนแก่นก็มีนะครับอย่างที่สุรินทร์ก็มีที่นี่นะครับก็เป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งนะครับที่เขา เน้น ปฏิบัตินะครับสำหรับ น้องๆที่ อยาก เรียนจบมาแล้วก็มีงานทำนะครับ ผมเชื่อว่านี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรคณะเกษตรคณะวิทยาการจัดการนะครับ ก็จะมีแบบบัญชี ใช่ไหมครับบัญชีมี อะไรบ้างครับพิธีกรมาช่วยผมหน่อยครับ
เอาจริงๆก็มีเยอะมากนะครับ
ครับ
ก็คือหลักๆนะครับอย่างที่ครูเต้ยบอกนะครับมีอยู่2คณะ
ครับ
นะครับก็คือมีเกษตรกับการจัดการนี่แหละแต่ว่าแต่ละคณะเนี่ยก็จะมีสาขาแยกย่อยกันไปอีกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ
ครับก็คือเด่นๆของเราเนี่ยก็จะเป็นบัญชีเราเคยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะ
ใช
โอ้โห
สำห่รับบัญชีเคยไปแข่งขันระดับประเทศและได้ที่หนึ่งมาด้วยนะ
โอ้โหคือวิทยาเขตสุรินทร์เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห
นะคะ
เก่งมากเลย
เยี่ยมมากนะคะแล้วก็เราก็จะแบบดังเรื่องเกษตรด้วยเนาะคุณลำต้นเนาะไม่ว่าจะ
ครับ
ครับ
เป็นคณะประมง
ครับ
นะคะ
ก็คือมาเรียนที่นี่เนี่ยเขา เห็นผลผลิตหลายๆคนที่ออกไปแล้วก็มีผลงานระดับประเทศเยอะแยะมากมาย อย่างแค่ศิษย์เก่าที่มาในวันนี้ครับครูเต้ย
ครับ
เคยไปแข่งขันหุ่นยนต์อัตโนมัติอ่ะเคยเห็นไหมตามทีวี
เคยครับเคยเห็นในข่าวอยู่ครับครับ
ครับเราก็ได้รองแชมป์ระดับประเทศมานะครับ
โอ้โห
เป็นผลผลิตจากที่นี่เหมือนกันครับ
ครับ
นี่สุดยอดไหมครับผม
สุดยอดครับครับ ก็เป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับน้องๆนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีนะครับความทันสมัยนะครับของสื่อการเรียนการสอนนะครับก็
<laughs> ครับ
รับรองเลยครับว่าน้องๆมาเรียนที่นี่จะ ได้เต็มที่กับสายงานที่ตัวเองเลือกแน่นอนนะครับครับผม
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะครูเต้ยเนี่ยท่านรองเน้นๆเลยเรียนที่นี่ต้องมีความสุข
ครับ
ใช่
นะคะเพราะว่าถ้ามีความสุขเราก็จะทำอะไรออกมาได้ดี
ใช่
ใช่ครับ
ก็คือเราเรียนที่นี่เราเน้นปฏิบัติ
ใช่แล้ว
ไม่ ได้ว่านั่งแต่เรียนดูกระดาน
หรือว่าจดอย่างเดียวใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่คณะสัตว์เนี่ยครับปฏิบัติเราก็ต้องล้วงเข้าไปในตรงนั้นของสัตว์จริง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ๆ
แม่
อย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
เอาจริง
จะเห็นภาพเลยนะคุณต้น
ๆมันต้องล้วงอยู่แล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ทุกมหาลัยทั่วประเทศต้องพาล้วงอยู่แล้วอะไรครับ ครับ
สัตวศาสตร์คุณต้น
ผมชื่อย่อครับผมเรียกชื่อย่อครับ
ย่อไปเนาะ
สัตวศาสตร์นะครับผมอ่ะก็นั่นแหละครับอย่างที่ครูเต้ยได้บอกครับว่าเวลาที่เรามองหาตัวตนของเรา
ครับ
เราต้องมองที่ตัวเรา
ใช่ครับ
อย่าไปมองตามเพื่อน
ใช่
ตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะครูเต้ยเองใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้วเลือกตามเพื่อนบางทีก็อาจจะเขวไปบ้าง
ใช่
มันไม่ใช่สายที่เราชอบนะครับเราต้องมองที่ตัวเราว่าเราชอบอะไรหาตัวเองให้เจอแล้วก็เลือกเรียนสิ่งนั้นซะนะครับแล้วมันก็จะมีความสุข
ใช่ครับ
นะครับผมอ่ะสุดท้ายครับเดี๋ยวให้ครูเต้ยครับช่วยชวนใช้คำว่าชวนเลยดีกว่าชวนน้องๆครับมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ของเราแห่งนี้ครับมาเรียนกันเยอะๆเชิญครูเต้ยครับ
ครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับมีสื่อนะครับอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับและก็พร้อมนะครับพร้อมสำหรับน้องๆที่จะเข้ามาเรียนเข้ามาศึกษานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ผมเชื่อว่า ทุกคนที่จบไปนะครับมีงานทำนะครับ แล้วก็คนที่อยู่ในพื้นที่สุรินทร์เองก็จะไม่ต้องเดินทางไปไกลนะครับมันอยู่ในพื้นที่จังหวัดตัวเองใกล้บ้านตัวเองนะครับเดินทางมาปุ๊บกลับบ้านไปนอนกินข้าวที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่เลยก็ได้นะครับไม่ต้องแบบเหมือนผมอยู่อุบลต้องไปเรียนที่สารคามอย่างเงี้ยมันก็ไกลไกลพ่อแม่แต่ว่าที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบไกลบ้านเอ้ยใกล้บ้านสำหรับน้องๆที่อยู่ในสุรินทร์นะครับ แล้วก็ จบไปก็มีงานทำเพราะว่าเราเน้นปฏิบัติ ไม่ใช่แค่ว่าต้องดูสื่อตามทีวีหรือว่าจดเขียนอย่างเดียวนะครับคือเราเน้นปฏิบัติจบไปเราต้องมี วิชาตรงนั้นตรงนี้ในการปฏิบัติไปทำงานทำหน้าที่ได้นะครับก็ฝากสำหรับน้องๆทุกคนที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นม.6 นะครับที่จะ หาที่เรียนต่อนะครับ ก็ฝากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ไว้ในใจอีกหนึ่งที่ด้วยแล้วกันครับผม
ครับผมว่าแล้วครับวันนี้โอ้โหครบถ้วนมากมายเลยทีเดียวนะครับนอกจากความสุขจากเสียงเพลงที่ครูเต้ยมามอบให้เนี่ยยังมามอบความรู้ให้อีกด้วยนะครับผมทุกคนครับผมขอเสียงดังอีกครั้งหนึ่งกับครูเต้ยพิวัฒน์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเชิญครูเต้ยพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับผม
ขอบคุณค่ะนะคะโอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าถูกใจน้องๆแหละนะคะแล้วก็ที่ครูเต้ยเนี่ยนะคะก็ได้ชวนน้องๆไปก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะนะคะมหาวิทยาลัยใกล้บ้านนะคะแล้วก็ครบครันจริงๆเพราะว่าที่นี่เนี่ยเราเน้นให้น้องๆได้ปฏิบัตินะคะเพื่อที่จะออกไปทำงานเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำงานได้จริงๆเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะนั่งเรียนแบบแค่ในห้องเรียนนะเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วไงนะคะอาจารย์ก็นะพาน้องๆเนี่ยไปรับจ็อบอย่างเงี้ยนะคะอย่างที่พี่แป้งเขาบอกไปนะคะที่นี่เนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงต้องบอกว่าเวลาดิฉันนะคุณลำต้นขาด
ครับ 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 ครับ
staff อะดิฉันก็จะโทรหาอาจารย์ศิวธิดานะ
ฮะฮะ
<laughs> ให้อาจารย์หาน้องๆอาจารย์หาน้องๆให้หน่อยค่ะเอา10
อ๋อสตาฟไปทำงานอีเวนต์
คนอะไรประมาณนี้นะคะก็จะได้น้องๆจากราชมงคลเนี่ยไปช่วยงานอยู่บ่อยๆนะคะแล้วก็ได้สตางค์ด้วย
อ๋อ ครับ อ่า
ได้ประสบการณ์ด้วยแล้วลูกค้าเขาก็
อ่า
happy นะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเขาแบบไม่รู้เขา
ครับ
train เด็กเขายังไงอะเด็กเขาแบบโอเคมากเลยเพราะว่าพี่บุ๋มบิ๋มกับพี่ลำต้นก็จะมีอีเวนต์ค่อนข้างแน่น1 ปีเนี่ยเราจะมี1 งาน
ใช่
<laughs> น้อยไปเนาะ
ช่วงโควิด ตั้งแต่โควิดก็มีงานนี่แหละครับผมเป็นงานแรก
นะคะก็นะฝากน้องๆนิดนึงค่ะเพราะว่าเข้าใจอยู่ว่าเวลาที่เราใกล้จะจบอะเราอยากจะออกไปเปิดโลกอะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะแต่ว่า
<laughs> ครับ